ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่โคกหนองนานะครับ เป็นที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ ติดถนนลาดยางแล้วก็คอนกรีตนะครับ รูปแปลงนี่ระบุทางล้อมรอบเลยนะครับ พื้นที่นะครับตั้งอยู่ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับตำบลบ้านหอยนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับนี่เลยนะครับ รูปแปลงเป็นแบบนี้ นี่นะครับ <coughs> รูปแปลงเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับแบบนี้โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับนี่นะครับนสสี่จเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นถนนลาดยางนะครับ ตรงนี้ติดถนนลาดยางประมาณเจ็ดสิบเมตรนะครับ แล้วก็ด้านนี้ติดถนนคอนกรีตสองร้อยเมตรเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่โคกมาอย่างเงี้ยนะครับ ด้านหลังด้านท้ายตรงนี้จะมีนานะครับ เป็นนาโคก นี่นะครับ <coughs> หลักเขตที่จะขายนะครับ ก็คือแปลงนี้ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ด้านนู้นติดทิวกอไผ่นะครับ ที่คุณลุงนะครับ คุณลุงเจ้าของเดินอยู่นะครับ ตรงนู้นเลยนะครับ ติดทิวกอไผ่นะครับ ตรงที่คุณลุงยืนนะครับ หน้ากว้างตรงเนี้ยเจ็ดสิบเมตร แล้วยาวตามถนนคอนกรีตไปนะครับสองร้อยเมตร เป็นที่แปลงนี้นะครับ <coughs> มีเพื่อนบ้านรอบๆเลยนะครับทางเจ้าของนะครับ ต้องการที่จะขายนะครับ ก็เลยให้ลูกชายนะครับ มาตัดไม้ยูคาออกนะครับ ไม้อยู่ตามแนวทดนี่นะครับ ด้านนี้ไปติดกอไผ่นะครับ หน้ากว้างตามถนนลาดยางตั้งแต่กอไผ่มามาหาที่บัตรยืนตรงเนี้ยนะครับเจ็ดสิบเมตรนะครับ ตามถนนลาดยางเจ็ดสิบเมตร แล้วก็ลึกยาวไปตามถนนคอนกรีตไปจนถึงต้นไม้นู้นเลยนะครับสองร้อยเมตรนู่นนะครับ ต้นไม้ต้นนู้นเดี๋ยวบัตรจะพาเดินไปนะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับที่เขามาอยู่กันเต็มไปหมดเลย นะครับ นี่นะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ ส่วนราคานะครับทางเจ้าของตั้งไว้ ไร่ละสองแสนหกนะครับต่อรองได้ กับเจ้าของโดยตรงนะครับ แปลงนี้เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นจัดสรรได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นที่นาโคกระดับก็จะ ต่ำกว่าถนนประมาณสักยี่สิบเซน นะครับก็ สามารถที่จะปรับถมตกแต่งแล้วก็จัดสรรได้เลยเนี่ยนะครับตรงเนี้ย ยี่สิบสองไร่สามงานเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับตั้งอยู่ตำบลบ้านหอย อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ หมู่บ้านโคกขี้เหล็กนะครับที่เขาเรียกกันนะครับ บ้านโคกขี้เหล็ก นี่นะครับคุณคุณท่านใดที่มองหาที่ เนื้อที่ยี่สิบสองไร่สามงานเจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับ ตะวันตกเนี่ยนะครับก็เป็นเพื่อนบ้าน นะครับเป็นเพื่อนบ้านเต็มไปหมดเลย นี่นะครับคือแปลงนี้ ด้านนู้นก็ติดทิวก็ไผ่นะครับยาวไปนู่นเลยนะครับตามรูปโฉนด ติดถนนคอนกรีตยาวๆเลยนะครับ นี่นะครับให้ลูกชายมาตัดไม้ ยูคานะครับออก นะครับต้องการที่จะขาย ตรงข้ามก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับเขาก็มาซื้อไว้เนี่ยนะครับ อ่าโดยรอบก็ไร่ละสี่แสนนะครับที่เขามาซื้อกัน นะครับไร่ละสี่แสนบาท นี่นะครับแบบนี้เลย บรรยากาศโล่งๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับยาวเลยนะครับนู่นต้นไม้นู่นด้านหน้านะครับ มีไฟฟ้า สนใจชมรูปโฉนดนะครับ ทักไลน์เข้ามาเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หก นะครับศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ บัดก็ยินดีจะพาคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมาชม พื้นที่จริงนะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าของโดยตรงนะครับ แปลงนี้มีคนมาขอแบ่งนะครับหลายคน นะครับแต่ทางคุณพี่เจ้าของไม่แบ่งนะครับต้องการจะขายยก นะครับต้องการที่จะขายยกเลย คุณพี่เจ้าของไม่ได้แบ่งนะครับก็คือ อ่า นี่นะครับแปลงนี้เลยนะครับ ก็เดินไกลเลยนะครับสองร้อย กว่าเมตรเลยนะครับ มาถึงตรงนี้ นะครับบรรยากาศมีเพื่อนบ้านรอบไปหมดเลยนะครับ ตรงนั้นเป็นร้าน ขายวัสดุก่อสร้างนะครับตรงนั้นเป็นถนนลาดยางนะครับถนน ถนนหลวงชนบทนะครับเส้นนั้น อ่า ออกจาก เดี๋ยวนะครับถนนเส้นนั้นนะครับถ้าวิ่งเลียบซ้ายไปก็จะไป เข้าตลาดกบินบุรีนะครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะไป ที่ตัวอำเภอประจันตคามนะครับ ราเขตด้านนี้มาถึงนี่เลยนะครับถึง อ่าทิวที่เขา ผูกธงไว้เนี่ยนะครับก็คือเขาผูกกันงัวนะครับ นะครับ ผูกกันงัวแล้วก็โค้งโค้งตามอ่าแนว แนวแนวเนี้ยนะครับแนวธงเนี่ยไปนู่นเลยนะครับไปติดกับ อ่าเพื่อนบ้านด้านหลังนะครับ นะครับหลักเขตตั้งแต่เนี่ยแล้วก็โค้งตามแนวเนี่ยนะครับแล้วก็ ตัดตรงมานะครับมาหาทิว เนี่ยนะครับทิวกอไผ่นี่ก็ใช่นะครับเนี่ย นะครับทิวต้นยูคานู้นก็ใช่นะครับต้นยูคาด้านหลัง นู่นนะครับแล้วก็ทิวกอไผ่นี้ นะครับ ยี่สิบสองไร่สามงานนะครับ นี่นะครับแปลงนี้เลยสวยๆนะครับยี่สิบสองไร่สามงาน ด้านนี้นะครับที่บัตรจอดรถก็คือนู่นเลยนะครับถนนลาดยาง นะครับ น่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรด้วยซ้ำไปนะครับ ติดถนนคอนกรีตแล้วก็ ติดถนนลาดยางเข้ามานะครับเจ็ดสิบเมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้ามาเนี่ยทั้งครับทั้งหมดเลย นะครับ เนื้อที่ยี่สิบสองไร่นะครับยี่สิบสองไร่ สามงานนะครับ เจ็ดสิบเก้าตารางวานะครับ นี่นะครับบัตรต้องเข้าไปยืนในร่มนิดนึงนะครับ แล้วก็ เขาเอางัวมาเลี้ยงนะครับตรงนี้เป็นเป็นที่นาโคกนะครับแล้วด้านนู้นก็เป็นโคกติดกับเพื่อนบ้านด้านหลังนะครับ แล้วก็ยาวไปนู่นเลยนะครับเนื้อที่ยี่สิบสองไร่ ตอนนี้นะครับบัตรยืนอยู่ประมาณปลายนิ้วโป้งเนี่ยนะครับสุดถนนคอนกรีตนะครับสุดถนนคอนกรีต นะครับรูปแปลงนี่จัดสรรได้สวยๆเลยนะครับเนี่ย นะครับสนใจชมรูปโฉนดก็ทักเข้ามานะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ตั้งอยู่ตำบลบ้านหอยอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ด้านนี้ก็จะต่ำกว่าถนนประมาณสัก อ่าสี่สิบเซนนะครับแล้วก็ด้านฝั่งที่บัตรจอดรถ ด้านฝั่งนู้นจะเสมอถนน นะครับหรือว่าบางจุดก็จะต่ำกว่ายี่สิบเซนประมาณนั้นนะครับเนี่ย แปลงนี้เหมาะสำหรับที่จะจัดสรรได้เลยนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับออกไปถนนเส้นสามสามนะครับถนนสุวรรณศร ถ้าเราออกไปตรงนี้นะครับตรงที่บัตรจอดรถเราวิ่งวิ่งขวาไปวิ่งไปถนนสุวรรณศร ระยะทางแปดกิโลนะครับ ไปตลาดกบินบุรีสิบสองกิโลนะครับแล้วก็ นิคมสามศูนย์สี่นะครับสิบแปดกิโลเท่านั้นเองนะครับ นิคมสามศูนย์สี่ สิบแปดกิโลถ้าท่านเดินทางมาถ้าเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่กิโลนะครับ ชลบุรี หนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลนะครับสนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับ แปดสิบห้ากิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นที่นาโคกอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งแต่นู่นเลยนะครับติดกับเพื่อนบ้าน นะครับแล้วก็แปลงเนี้ยนะครับ รูปแปลงสวย รอบข้างก็จะเป็น ที่นาที่ต่ำกว่าเรานะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านเต็มไปหมดนะครับ นี่นะครับตามแนวธงนี้เลยนะครับตามแนวธงไปนะครับ ตามแนวธงไปนู่นนะครับแล้วก็เนี่ยคือแปลง ฝั่งแนวธงนะครับ นะครับยี่สิบสองไร่สามงาน ราคาสองแสนหกนะครับต่อไร่นะครับไร่ละสองแสนหกราคานี้ ก็มาคุยกับเจ้าของ นะครับโดยตรงเลยนะครับ นะครับมาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับราคายังลดหย่อนได้นะครับ ราคายังลดหย่อนต่อรองกันได้นะครับ เนื้อที่สวยๆอย่างเงี้ยนะครับก็ปรับถมตกแต่งก็จะได้ที่สวยๆเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะจัดสรรปันส่วน ชวนเพื่อนชวนพี่มาแบ่งคนละสิบไร่ก็ได้นะครับเนี่ย สิบไร่คนละสิบเอ็ดไร่ก็ได้นะครับจะได้ที่สวยๆเลย นะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่าน ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ อออกไปด้านนี้นะครับก็ อนาคตก็เทคอนกรีตออกไปนะครับก็จะไปถนนลาดยาง นะครับไปได้หลายทางเลยนะครับมีเพื่อนบ้าน ล้อมรอบนะครับบรรยากาศ ธรรมชาติน่าอยู่เลยนะครับ ท่านใดที่ต้องการซื้อที่เก็บไว้นะครับแบ่งให้ลูกให้หลานเป็นมรดกตรงนี้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เป็นที่นาแต่นาสวยมากเลยนะครับราคาไร่ละสองแสนหกเนี่ย ต่อรองกับเจ้าของได้โดยตรงนะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ให้เจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรง แปลงนี้นะครับคุณคุณท่านใดที่สนใจ ตัดสินใจด่วนได้เลยนะครับมาชมพื้นที่ก่อนก็ได้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจ ซื้อขายหรือยังไงนะครับ แปลงนี้สวยนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาเรียบร้อย สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบัตรก็ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้บัตรขอจบ ที่แปลงอยู่ เนื้อที่ยี่สิบสองไร่นะครับสองอ่าสามงาน สนใจชมรูปโฉนดภาพทางอากาศทักไลน์เข้ามานะครับ เบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หกสำหรับวันนี้บัตรขอขอบ พระคุณที่ติดตามรับชมจบนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ